และกองประกวดมิสตรีชัยภูมิของเรานะครับจะปิดโหวตณบัดนี้ครับ ปิดโหวตครับ
โอ้โห ถือว่าการแสดงนี้
สนุกม่วนจอยกันมากๆครับ
สมกับ3 ปีที่รอคอย
ใช่ครับ ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ทุกคนครับเราจะประกาศผู้ที่เข้ารอบ 3 ทีมสุดท้าย ในการประกวดแต่งกายเลียนแบบตัวละครในวรรณคดีมิสตรีชัยภูมิ 2024 กันแล้วนะครับซึ่ง ผลการประกวดก็อยู่ในมือของเราแล้ว
มาเดี๋ยวครูเปิดช่วย ขอดนตรีด้วยนะ
อันนี้คือผลที่เพิ่งได้รับเมื่อกี้นี้ครับไม่มีการล็อกมงนะไม่มีการล็อกมงนะ
ยังไม่ได้เปิดนะคะสดๆ ถูก
จาก 22 ทีมนะครับจะเหลือแค่ 3 ทีมเท่านั้น มาแล้ว ทุกคนตื่นเต้นไหม นี่ก็ตื่นเต้น ครับ สำหรับ ผู้ที่เข้ารอบ 3 ทีมสุดท้าย ผ่านเข้าไปตอบคำถาม คนแรก
ตื่นเต้นนะคะ
พิธีกรตื่นเต้น
ลุ้น
เอที
ST 21ครับอีเหนาและสังคามรตาครับ
นี่คือหนึ่งทีม และต่อไปครับ
คนที่สองนะครับทีมที่สอง
ทีมที่สองครับ
ที่จะผ่านเข้า top 3ของเราครับ
top three ของเรา
ST 13ครับสังทองนางรจนา
โอเคและ
และคนสุดท้ายครับ ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 3 คนสุดท้าย Top 3 Finalist ได้แก่ ST 15ครับรามเกียรติ์นางสีดาและสุพรรณมัจฉาครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเอทีทั้ง3ทีมด้วยครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ร่วมประกวดในปีนี้ครับทุกคนเต็มที่แล้วก็สนุก enjoy มากขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ
เชิญพักผ่อนครับ 3ทีมอยู่บนเวทีโลกเชิญพิธีกรครับจะเป็นรอบตอบคำถามครับ ระหว่างที่จะตอบคำถามนะครับคำถามไปยังโลกคำถาม โอเคครับคำถามให้ เอทีอันนั้นอยู่สังทองอยู่บนโลก3ทีมที่ top 3นะฮะรอบตอบคำถาม เชิญเลยครับเชิญพิธีกรด้านบนเลยนะครับ ตอบคำถามนะครับเลิศนะครับจะได้รับ gift voucher จากร้าน B2S โลกมูลค่า700 บาทนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับ gift voucher จากร้าน B2S นะครับมูลค่า600 บาทและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้รับ gift voucher นะครับและก็ ของรางวัลนะครับจากร้าน B2S มูลค่า500 บาทนะครับ ถ้าขวัญใจสชแล้วก็อันนี้ก็จะได้รับ300 บาทนะครับเป็น gift voucher นะครับไปเลือกซื้อได้ที่ร้าน B2S นะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการตอบคำถามสำหรับ 3 คนสุดท้ายนะครับ ซึ่ง จะได้คนละคำถามครับ ทีมแรกครับ ขอเชิญ ST21 มาหยิบคำถามได้เลยครับ
ST ทองหยิบคำถามครับ มาเดี๋ยวครูถามให้
ครับสำหรับคำถามของ ST21 มีอยู่ว่า หากคุณได้รับตำแหน่ง Miss สตรีชัยภูมิ 2024 คุณจะทำอะไรเป็นอันดับแรกเกี่ยวกับการอนุรักษ์ภาษาไทยอีกหนึ่งรอบนะครับ หากคุณได้รับตำแหน่ง Miss สตรีชัยภูมิ 2024 คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก เกี่ยวกับการอนุรักษ์ภาษาไทย เชิญครับ
ตอบคำถามได้เลยค่ะ
ก็จะ เดินเล่นครับ ก็ใช่ครับ เพราะว่าเราเท่อยู่แล้วไง
เดินเล่นข้างบนโรงเรียนใช่ไหมคะ
อนุรักษ์ครับ ใช่ถอดยากครับถอดยาก
ถอนหญ้า
ถอดยาก
ถอนหญ้า
ไม่ใช่ ถอดยาก
ถอดยาก อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ ST21 หน่อยครับ อาจจะงงๆแต่ก็พ้องมงนะ ขอเชิญ ST 13นะครับ ST 13หยิบซองคำถามได้เลยครับ ส่งซองคำถามมาฝั่งนี้ครับ สำหรับคำถามของ ST13 มีอยู่ว่า คุณจะนำความโดดเด่นของตัวละครที่คุณแต่งกายมาวันนี้ อนุรักษ์ภาษาไทยอย่างไร อีกหนึ่งรอบนะครับ คุณจะนำความโดดเด่นของตัวละครที่คุณแต่งกายมาในวันนี้ อนุรักษ์ภาษาไทยอย่างไร เชิญครับ
ก็ จะขอบคุณ ตัวละครค่ะที่เราจับมาได้ แล้วก็ จะ ไอเราก็สวยซะด้วยเนาะ เออ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน่าจะตื่นเต้นนะคะ ขอเสียงปรบมือกับ ST13 ด้วยนะครับ และหมายเลขสุดท้ายครับ ST15 ไม่ต้องหยิบเลยนะครับ เหลือคำถามเดียวครับคำถามสำหรับ ST15 มีอยู่ว่า คุณคิดว่า ทำไม กรรมการต้องเลือกคุณเป็น Miss สตรีชัยภูมิ 2024 คุณดีเด่นอย่างไร อีกรอบนะครับ คุณคิดว่าทำไมกรรมการเนี่ยต้องเลือกคุณเป็นมิสสตรีในวันนี้ครับ คุณมีอะไรดีเด่นบ้าง เชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ส่วนตัวอีฉันคิดว่า ไม่พูดเยอะค่ะ สวยเลิศเชิดและปังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่เข้ารอบ top 3 ของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึงครับ
ครับก่อน ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้ารอบ3นะครับ ก่อนที่กรรมการจะตัดสินว่าใครจะได้รับมิสตรีชัยภูมิเดี๋ยวจะมีโชว์พิเศษนะครับ จากวงไซลับนะครับ ขอเชิญทั้ง3ท่านไปพักผ่อนได้เลยฮะ โอเคไซลับพร้อมไหมลูก ไซลับ ระหว่างนี้นะครับ คณะกรรมการจะรวบรวมคะแนนนะครับ
แล้วเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎสายสะพาย gift voucher ในวันนี้ครับ
ใช่ครับ